ขึ้นเลยนะครู
ขึ้นเลยครับ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะ
วะโต
สาวกสังโฆ ยายะปฏิปัน
โน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิ
ปัน
โนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัต ตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปา
หุนายโย
โอทัก
ขินาย
โย อัญชลีการณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย วันนี้เราจะปรับบทสุปฏิปันโนใหม่ นั่งเลยได้เลยนั่งเลยมาเลยนั่งเลยลูก เราจะปรับบทสุปฏิปันโนใหม่นะครับไอ้ที่อยู่โนโคโตเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ว่าให้การขึ้นโนโคโตจะต้องดังแต่ต้องไม่ให้หยุดหายใจ ไปหยุดหายใจที่ตัวอื่นเข้าใจไหม สุปฏิปันโน ภาควะโตตรงนี้จะดันไปแล้วค่อยไปหายใจตรงภควะอะไรตรงนั้นก็ได้นะใครที่อยู่ตรงโน ก็ เลื่อนไปหยุดหายใจแต่โนยังไม่หยุดนะให้พูดโนขึ้นมาดังๆเลยนะโนโตเนี่ยทุกคน
โต
มาเลยมาเลยลูกมานั่งก่อนเดี๋ยวคุณครูค่อยจะ จดชื่อทีหลังเอา
ครูผมไม่ขยับเลยนะตอนนั่งท่าเดียว
เอานั่ง
ขยับเพราะมันลื่น
นะ สามคนนะไม่ต้องดูลูกผู้หญิงเทพธิดาเอาเริ่มเลยบทสุปฏิปันโนนะ เริ่ม ฝึกนั่งให้ได้
อุ้ย
เอาเลยครับ
ครูมันลื่น
เอาเลยครับไม่เป็นไรที่ตกลงเรา มา
โอ้ยเจ็บ เดี๋ยว
หนึ่งสองสามเริ่มเลยครับ
สุปฏิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุ
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สา
มี สิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ยะ
ทิทังจัต ตา ริปุริสายุคานิอัต ถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทัก ขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุต ตรังปุญญา
เท
เขตังโลกัสส ติ
ปุญญาอะไรนะที่อาจารย์สมานสอนปุญญา เข ปุญญา ยาเขใช่ไหมพอออกปากนี้ใช่ไหม ปุญญาเข ตังโลกัสมีอยู่ในห้องนี้พัดลมอยู่ในห้องนี้
คุณครูมันแบบ
ครูก็สามารถฉีกขาได้เลยนะ
อ่ะบทสุปฏิปันโนเราจะฝึกใหม่นะสุปฏิปันโนเนี่ยเราว่าช่วงนี้เราจะเอาแต่สุปฏิปันโนก่อน เพราะว่าเราต้องปรับสังโยคของเราใหม่ ถ้าเราได้สังโยคแล้วเนี่ยบทอื่นหมูเลย ถ้าบทนี้เราไม่ได้เนี่ย
ปวดทุก
แต่ว่าคือครูจะทำให้ไม่เสร็จ ตอนนี้คุณครูได้สแกนไว้แล้วเดี๋ยวครูจะส่งเข้า ในไลน์กลุ่มในแชทกลุ่ม เดี๋ยวเราจะตั้งแชทกลุ่มใหม่เป็นกลุ่ม สวดมนต์2569นะคราวนี้
ไอ้แล้วเหรอ
เพราะ68เราได้ระดับประเทศมาแล้วไงคราวนี้เราต้องมา69
ไม่ยุบกลุ่มไปหรอ
ไม่ยุบ ไม่ยุบเอานั้นอ่ะ68เนี่ยเราก็เอาเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่เก็บประวัติศาสตร์ของเราไว้68เราต้องแยกกลุ่ม
ระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศ
ใช่ต้องแยกกลุ่มจังหวัดภาคประเทศ เพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละทีมเปลี่ยนกันไง ประเทศของเราก็มีอยู่7คนใช่ไหมล่ะแล้วครูแทนกับคุณครู นั่นแล้วก็รองอีกก็เป็นประมาณ11คนใช่ไหมล่ะกลุ่มของเรากลุ่มระดับประเทศมี11คน อย่างเงี้ยก็คือกลุ่มในแชทเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ยาวเลยยาวจนเราโตเลยเรามาดูประวัติศาสตร์ของเราได้
เราก็ต้องเชิญ
อันนี้เราจะตั้งกลุ่มใหม่นะเป็นกลุ่ม2569
เราก็ต้องอยู่
กลุ่มแชท
ใช่ไหม
กลุ่มแชทกลุ่มแชท
ไอ้ต้น
ไลน์ด้วยไลน์ด้วยไลน์ด้วยกลุ่มหนึ่งแชทด้วยกลุ่มหนึ่งถ้าใครมีไลน์ก็เข้ากลุ่มไลน์ใครมีแชทก็เข้ากลุ่มแชทนะ
ไอ้ที่ข้างๆมัน
เดี๋ยววันนี้ เราจะต้องกลับไปปรับนะ ของเราเรารู้จุดอ่อนของเราแล้วคือเรานั่งแค่พูดกันไม่ได้เนาะเราจะมาฝึกทุกวันเนี่ยเราจะนั่ง15 5 นาทีทุกวัน
นี่แต่ผมพอได้อยู่
ครูเดี๋ยววันหลังจะไปทาครีมมา
นะโอเคงั้นวันนี้ไปป.6 ก็ จะต้องให้ทัน15แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตคุณครูจีนะหรือว่าเราจะขึ้นสายวันนี้ขึ้นสายแล้วบอกขออนุญาตครูจีรนันท์บอกว่าหนูขออนุญาตมาซ้อม
ครูจีไม่เข้าใจหรอก
ไม่เข้าใจเหรอ
โอ้ครูรู้ไหมเมื่อวาน
ว่า ครูจีอะว่าให้เราไม่
บ่น บอกให้เลือกหน้าตาบอก
นิ่ง แล้วเราก็ไม่นิ่งยุกยิกยุกยิกอะไรแค่เนี้ย
ครูไก่ แต่พวกมันสองคนขอ
น้องตอนเล่าให้ฟัง
ฮะ
ครูครับ
ออกแล้วเหรอออกทำไมอ่ะ
ขอ
ขอแล้ว
ครูมาสวดมนต์นี่แหม่
ครูให้อนุญาตไหม
ให้แล้ว
โอเคนะ
บอกอะไร
ขออนุญาตเขาขออนุญาตแล้ว
บอกอะไร
ขึ้นสาย
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกขออนุญาตมาแล้ว
ว่าบอกอะไรครูวราพร
มัธยมว่างมาก
ดีจัง
ประโยชน์ว่างมากวันนี้มาซ้อมสวดมนต์วันนี้ว่างมากเดี๋ยวให้ซ้อมสวดมนต์ทั้งหมด
สมมือตาย
คุณครู
ครับ
ครูจีอะว่าให้
บอกให้เลือกหน้า
ตอนที่บอกว่าเลือกอะไรไม่รู้ดำๆไป
มันเลือกไม่ได้เนาะก็ต้องเอาคนที่มีใจถึงพึ่งได้ก่อน
ใช่ ครูแล้วก็จะ
บอกครูจีบอกว่ากลับบ้านไปผมหัวร้อนมากเลย
ไม่เขาว่าเขาจะบอกอยู่ฟังเขาว่าเขาจะบอกอยู่หน้าผากคุณก็สลิด
เรา
จมูกกูเรียกว่า สัน
เอาอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเรามาดีแล้วเรามีจิตใจที่สูงส่งแล้วเราไม่ต้องไปนั่นมาก นะโอเคเนาะ
อยู่นี่ ขึ้นไปทางหน้าผาก สงสารคนไม่มีดังดิ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยครูยังไม่ได้ปิดวิดีโอนะ มันจะเป็นประวัติศาสตร์ มา
มันจะเป็นประวัติศาสตร์ของ
เอาสุปฏิปันโนให้ได้ฝึกพร้อมกันครูก็จะฝึกเหมือนกัน
ครูคุณลบออกทำไม
ไม่ลบไม่ลบ
แล้วครูจีจะไปดูช่องครูหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่านไม่ได้
ไม่มีเวลามานั่งดูหรอกมีแต่พวกเราคือเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของพวกเราว่าเราเคยกล่าวล่วงละเมิดใครไปเดี๋ยวเราก็ไปขออภัยเขาด้วยนะ ล่วงละเมิดอันนี้เราการนินทาเนี่ยมันก็ทุกคนเลยแหละโดนนินทาหมดครูไก่ก็โดนนินทาเหมือนกันแต่ก็ครูไม่ใส่ใจ
เรื่องของมันให้มันนินทาไม่ใช่เรื่องของกู
แต่ถ้าบางคนเขาใส่ใจเขาก็ไม่มีความสุขไงแต่ถ้าเราไปใส่ใจก็ไม่มีความสุขดังนั้นเราไม่ใส่ใจ
ครู ให้เขาพูดไปเลยมันไม่ใช่เรื่องของกูไม่ต้องไปพูด
ใช่
มา
อามาสุปฏิปันโน สุปฏิปันโนเนี่ยตัวโนโคโตจะต้องดันเสียงขึ้นนะลูกไม่ให้หยุดหายใจเหมือนเดิมนะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าที่ครูฝึกไปตอนแรกอาจจะฝึกผิดนะครับเพราะว่าครูต้องการให้เด็กเนี่ยหยุดหายใจคนละทีกันเสียงไม่ขาดสาย
เขาบอกว่าสังโยคห้ามหยุด
ฮะ
บอกว่าสังโยคห้ามหยุด
ใช่สังโยคห้ามเฮ้ย
เราก็เลยต้องไปต่อ
ไม่ใช่ตัวสังโยคหยุดนะตัวสังโยคต้องหยุด แม่กกแม่กดแม่กกอ่ะสามตัวเนี่ยตัวสังโยคที่มีแสลง
เราจะไม่มีหลอกมาสอบแล้วตอนเนี้ย
นี่คือตัวสังโยคต้องหยุดและหายใจตรงนี้ ใส่เติม
แสดงว่าอยู่แค่สแลช
โอ้ ใช่อยู่ตรงแสลงนะ
กูจะ
เราไม่หายใจตรงโนโคโตนะโนโคโตเราต้องพูดออกมาแต่หลุด ตรงโนโคโตไปแล้วค่อยหายใจลงนะ คือมันจะมีจังหวะโนโคโตเนี่ยต้องหนักหนักไว้ก่อนส่วนตรงผ่อนมันจะผ่อนแล้วมาผ่อนลงคลื่นเสียงมันจะไปอย่างนี้โน แล้วก็ ตรงที่ลงเนี่ยก็คือหายใจปุ๊บ โคโตโคโตก็เหมือนกันโคโตก็จะขึ้นนะเขาบอกว่าเทคนิคเนี่ยสวดอย่าอ่อนลงจะต้องอ่อนแล้วก็ขึ้นขึ้นดันขึ้นเรื่อยๆนะเอามา
ขึ้นจนตายอยู่ที่สนามสอบ
ซ้อม เตรียม
เตรียม
เดินเยอะจังเลยเนี่ยมาลูกมานั่งลง
ปัดใช่ไหม
ใครเดินบ่อยจะให้ถูห้อง ใครเดินบ่อย
ขาด เอาเลยเลยลูกเดี๋ยวพูดจริง
ใครเดินบ่อยจะให้
โอลิฟไปไหน
ตาย
ไม่มา
โอลิอยู่นู่น
โอ้ยโอ้ยครูเร็วๆมันนิ่ง
สากล
อ่ะเริ่ม
มันลื่นตาร้อน
สุปฏิปันโน
เทพดา
คนเดียวเริ่มเลยสุปฏิ
เอา
สูบลมก่อน
มึงไม่เห็นหรอโกนตอน
บ้างไฟ
สูบลมก่อนสูบลมก่อน
จุดบั้งไฟ เนทำให้เพื่อนดูดิตอนจุดบั้งไฟ ทำให้เพื่อนดูดิ
อ่ะสูบลมสูบลม
สูบลมเหมือนอีแน็กอะ
เอายังเอายังเอายัง
แล้ว
อ่ะเงียบสติสมาธิมา มาแล้วสมาธิมาแล้ว
โอ้ยกู
เอายัง
ตลกกูอะ
ตลกอะไรกูสูบลมเนี่ยกูก็รอเนเนี่ย
ตลกกูอย่างเงี้ย
กูก็รอเนเนี่ยเอา
อีแดก
มา
อ้าวค่ะกู
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
เร็ว เดี๋ยว กูปอดใหญ่อยู่ปอดใหญ่อยู่กูไม่ได้ปอดเล็ก
โอเค
สุปฏิปัน
ขนาดนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มา
เอาไปแล้วไปแล้วเสียง
เน
เหมือนคนหล่อต้องเช็คให้หล่อคนหล่อ
ก็นั่งจะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาถ้านั่งอย่างนี้ ให้ชิดเข้ามาชิดเข้ามา มันลื่นมันลื่น อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
สุปฏิปันโน ภะ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มี จิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยา ทิ
ฮะ ครูผิดเหรอ
ยาที่ทาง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 
ขอโทษขอโทษครูผิดคือครูต้องการจะอัดตรงนี้ช่วงรอยต่อที่เราชอบหายใจอ่ะ ขอโทษขอโทษครูผิด
ครูครับ
ครับ
ครูครับเราต้องเอาเหมือนตอนที่พระอาจารย์อยู่ที่กรุงเทพ
ครับ ใช่พระอาจารย์สิริชัยที่สอนเรานั่นแหละพระอาจารย์
จัตตาริปุริสายุคานิ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่อย่างนี้แหละครับอย่างนี้แหละ
นิอัต
ใช่
อัดต้องแรงๆอัด
ใช่
อะไร
เอาใหม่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 ครูเรียนรู้ใหม่ลูกเรียนรู้ใหม่ขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้อ่ะ เริ่มเลย
เอาเหมือนพระอาจารย์ที่กรุงเทพ
เอาเหมือนพระอาจารย์สิริชัยสอนเราอ่ะ
เร็วๆสิริกาอยู่
เอาลูก เอาลูกมาเริ่มเลย
อีเจิด เนี่ย
เอาลูกครับ เริ่มเลย
เจ็บ
ขึ้นแน่
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มี จิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตา ริปุริสายุคา นิอัต ถปุริสปุ คาลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อา หุนายโย ปา หุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
พระอาจารย์สอนมีหยอดเสียงด้วยมีไหมมีหยอดเสียงไหม
ลูกแต่สีดัง
ใช่ใช่ คือทั้งเราเนี่ยมันจะไม่ขาดช่วงเลยนะมันจะต่อเนื่องเลยคือสังโยค
ครูคะทำไมเราไม่ได้ซ้อมบ่อยๆมันลืมอ่ะ
มันลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครูทำไมผมรู้สึกว่ามันมีแต่ผมที่นั่งท่าเทพบุตรอยู่คนเดียว
เรา เหรอ ก็นั่งอยู่นะ
นั่งอยู่แล้ว
นั่งอยู่นะ
นั่งอยู่แล้วทีนี้ขามันแอบมันลื่นนิดนึง
ลามันมีท่าเทพพิสดารอีกเหรอวันนี้มีไหม
ใช่ ใช่ ใครอยากเห็นท่าเทพพิสดาร นี่ไงที่เขาบอกที่เขาใช้
มันเลื่อนมันเจ็บใช่ไหม ถ้าเจ็บ
ดูเต็งกวน
เดี๋ยวเราต้องนั่งถอดถุงเท้า
จัต
มาพี่วันนี้
ตา ริ
ทีมมัธยมเราได้กี่คน
พี่โอยี
ทีมมัธยมเราได้ต้องให้ได้5นะไปหามาอีก
พี่โอ สวยเลยค่ะ
มาเลยพี่โอลิมา
อะไรสองคนนั้นเขาหายไปไหน
เขาหายไปไหนล่ะตั้งโอลงมากูเกิล
ครูได้ยินว่าแก้มจะมาอยู่
ได้มาเลยมาได้เลยมาได้เลยลูก
แต่ว่าเขาไปซ้อมส่ง ร้องเพลงอยู่
เออ
ร้องเพลงเพลงว่าเหรอ
มาพี่โอลิมาฝึกใหม่ลูก
ภาษาเสียงเหรอ
มาพี่มัธยมมาเอาสุปฏิปันโนนั่งลงลูกนั่งลงมา
คนพา
ไอ้
พี่ปัทยม
ต้นข้าวมาต้นข้าวนั่นแหละ
ให้พี่เขานั่งฟังเสียง
นี่นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลย นั่งให้กีฬาเจ็บเท้าด้วยเหรอให้กีฬา มันลื่นตรงไหนลูกมันเจ็บตรงไหน อ๋อเจ็บตรงข้อเราต้องฝึกเราต้องฝึก นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เบาเบาเบาแขน
สวดเดี๋ยวเราฟัง
เอาสุปฏิปันโนนะคนเดียวเขาจะต้องปรับสุปฏิปันโนใหม่
ผู้หญิงสองคนไปเที่ยวข้าง
เนี่ย
ไม่ใช่ไปสองคนไปเที่ยวข้างที่เขา
ให้คนที่มาก่อนไป
ถึงมากเลย ถึงข้างเสร็จแล้วนี่ซ้อมเริ่มเลย
มันว่าครูเอาเลยค่ะ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ครูกล้องครูสวยขึ้น
ปฏิปันโน โต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะ เนี่ยโตเนี่ยเราต้องโตอ่ะเมื่อกี้ครูเสียงมันหายไงดังนั้นครูจะต้องฝึก ต้องพูดโตตอนเนี้ยโตโตโตเราจะไม่หยุดรักหายใจแล้ว เราจะต้องพูดออกมาดังๆคือดังขึ้นดังขึ้นต้องดังขึ้น อยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันเลยตรงนั้นแล้วหรือหยุดก่อนก็ได้แล้วก็โนโตขึ้นให้ดัง ปากขึ้นให้ดัง เดี๋ยวโยมก็ส่งมาให้อ่ะเริ่มเลยสุปฏิปันโน อ่ะพวกเราเน่คุณต่อเดี๋ยวคุณยกลงมา เริ่มเลย
ขึ้นตรงนี้เลย
เริ่มเลย เริ่มเลยสุปฏิปันโนคนเดียววันนี้
ปฏิปันโน
ภะ
คะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุ
ปฏิปันโนภะ
มองกล้องค่ะ
โต สาวกสังโฆ สวัสดีดิ เอาใหม่โอ้ยต้นข้าวมันก็ไม่ออกเสียงเลยนะ เอาใหม่คัดเอาใหม่
3 2 1 action อย่าไปกดดัน
ปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต
มองกล้อง
สา วกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะ
อี ตอนข่าว
สา ว
มอง
กสังโฆ
กล้อง ต้นข้าว
อุชุป
มองกล้อง
ทำไมแบบ
มันมีคนเดียวอ่ะที่สวด
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วยพี่เขา
มันมีแค่คนเดียวเองอ่ะที่สวดแล้วก็มองกล้องอ่ะ
มาประสานเสียง เอาใหม่ให้พี่เขาขึ้นเดี๋ยวเราประสานเสียง
มีตอนเช้านี่ก็มาสวดเลยอีฮา
ตอนที่สวด เงียบเงียบเงียบ
ไม่ได้ เล่าไปเลย
เปิดเร็ว
ฮัลโหล
แม่ยายไม่ต้องกิน เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวสวด
เอาแบบสว่างออร่า
โอ้ยมีนาอย่าไปทำมาสว่างเกินไป
เอ้ย เอาไป
ดูดิ ไหนกูดูดิ เออประมาณนี้เลยอย่าไปปา
เชี่ย
มันมืดเกินไอ้บอก
โอ้ยดับอ้าว
ไปนั่งโอเคเอาเลย
ขึ้นค่ะ
อ๋อมันผิดตรงตัวชูใช่ไหม
ใช่
ไม่ โอเคเดี๋ยวสวด
ข้างบนเลยครูมันคน
เหรอเอาใหม่ใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ก็พี่ไม่ได้สวด
เอามาเล่นสวดด้วยอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ได้ได้
ตากล้องประจำ โอเค
ผมสวดด้วยเหรอครู
ครับ
ใช่
สวดด้วย
พร้อมกันเลยหนึ่งสองสามขึ้นเลย
สวดด้วยทุกคนนี้เลย
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยา หิจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสายุคา นิอัต ถปุริสปุ คาลาเอส ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปา หุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
เราโดนตัดคะแนนตรงคำว่าซาตีแหละมันต้องเป็น
สา
สา ตี
สา
สา ให้เป็นสอเสือลูกภาษาไทยเนี่ยต้องเป็นตัวไหนออกเสียงตัวนั้นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปฝึกใหม่นะไปไป bye bye เด็กๆ